รักที่ไม่มีวันหาย ณ คู่รักวัยเรียนคู่หนึ่ง ที่ก็ดูจะเหมือนคู่รักธรรมดา ณ วันหนึ่ง ก่อนช่วงปิดเทอม เป็นวันสอบวันสุดท้าย ชีวิตของพวกเขาก็เปลี่ยนไป
ลูก คือพ่อได้ที่ทำงานที่จัดที่ไกลบ้าน เราต้องย้ายบ้านแล้วนะลูก
ฮะ พ่อไม่ได้บอกหนูนี่คะ
อ๋อ ขอโทษทีพ่อลืมบอกวันพรุ่งนี้จัดของเลยนะลูก
อืม ค่ะ ช่วงปิดเทอม เอาหนูหนู มานี่สิ มีอะไรเหรอครับ คือหนูมาหาคนอยู่บ้านนี้เหรอ โอ้เขาเพิ่งย้ายไปออกไปเมื่อตะกี้นี่ ฮะ จริงเหรอครับ โอ้จริงป้าจะไปโกหกทำไมเรา เออเออ อ๋อมาหาแฟนใช่ไหมล่ะ เขาไม่ได้บอกหนูเหรอ ไม่ได้บอกครับ อืมกลับไปเคลียร์กันเอาละกัน ป่าไปก่อนและป่ามีธุระ เราเลิกกันเถอะ ทำไมอ่ะ ไม่มีอะไรแค่นี้นะ วันเปิดเทอม เพื่อนเป็นไรวะ ทำไมถึงดูหน้าตาเป็นอย่างนั้นน่ะ ห้าปีผ่านไป ต้น เอา น้ำ เออ คุณ คุณครับ ผมจ่ายเงินแล้วนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนสิต้น มีอะไรจะคุยด้วย ต้นรอฉันด้วย ต้น ทิ้งฉันไปได้ไหม ฉันขอโทษ แต่คุณเป็นคนทิ้งผมก่อนด้วยซ้ำ คราวนี้คุณจะมาขออภัยอะไร ฉันขอโทษ ตอนนั้นฉันจำเป็นจริงๆ คุณไม่ยอมบอกผมก่อนน่ะ เออ ฉันผิดไปแล้ว ฉันขอโอกาสได้ไหม คุณเล่นกับใจผมมานานแล้วนะ ฉันขอโทษจริงๆ ฉันผิดไปแล้ว ให้โอกาสฉันอีกครั้งได้ไหม นะ อืม ก็ได้ ขอบคุณนะต้น ตลอดห้าปีฉันไม่เคยลืมนายจริงๆ ฉันรักนาย ต่อจากนี้ฉันจะไม่ทิ้งนาย อืม ก็อย่าทิ้งฉันอีกแล้วกันนะ โอเค เราจะรักกันตลอดไปนะ